We're gonna go out now. ไปเลย Let's go out.
นะ
โอ้ยยังไม่เสร็จเหรอ
ใส่กางเกงยีนใส่กางเกงยีนตัวนี้
เออใส่ได้ เดี๋ยวไปกินข้าวเนาะ
ใส่ ใส่กับเสื้อตัวไหนดีอะ
ใส่อันนั้นก็ได้ อันแรก ก็ไปกินข้าวเฉยๆ เออ สวยสวยเออแค่นี้ก็ได้ อันนี้ครับจีนก็สวย
ไม่เอาเราใหม่ใหม่
ทำไมอยู่
มีมีหลายตัวอ่ะตัวนี้
อ่าฮะ
ตัวนี้โอเคปะ
โอเคอยู่สวยอยู่นะ อยู่กับจีนก็ได้ สวยสวยเออ ก็ไปกินข้าวเฉยๆ ก็ใส่แบบนี้ก็ได้
ไม่เอากลัวมันร้อนมันเป็นผ้าแบบนี้กลัวมันจะร้อน เดี๋ยว
ทำไมอยู่ทำไอไอชอบอะไร
อันนี้โอเคไหม
เออสวยอยู่นะ ใส่ใส่แบบนั้นก็ได้ สวยสวยใส่กับกางกางเกงใจเออกางเกงจีนก็ได้
ใส่กางเกงยีนเออ
เออสวย
แต่ว่าตัวนี้มันแขนกุดเดี๋ยวมันจะกลัวหนาวอีกว่ะ
เออร้อนหนาว
ไม่เอาไม่เอา
เออ ใส่เฮ้ยอะไรก็ได้
อันนี้ได้ปะ
เออสวยใส่กับกางเกงกางเกงจีนก็ได้สวย
ก็ใส่กางเกงยีนนั่นแหละ
เออแต่ว่าคุณบอกเราเอาอันไหนอันไหนอันไหน อะไรก็ได้อย่าไปกินข้าวเฉยๆมืดมืดนะ คนก็ไม่เจอ
อันนี้เออแต่อันนี้ใส่แล้วก็มืดไป
เฮ้ย
มันเป็นสีแบบมันเย็นอะไรเงี้ย
ทำไมบอก ไอช่วยอยู่ไม่เป็นดีกว่าไอไม่ช่วยเหรอ
อ่ะตัวสุดท้ายเนี่ยเลือกมาสี่ตัวโอเคป่ะตัวนี้
เออใส่อะไรก็ได้ก็สวยสวยนะ
โอ๊ยแต่อันนี้แขนเป็นแบบนี้อ่ะ
ไม่ต้องใส่ก็ได้
ไม่เสื้อในมันจะโดนตรงนี้ไง
เฮ้ย
มันเป็นเขาเรียกว่าแขนแบบปัดปาดเงี้ย ไม่เอาอ่ะ
เออก็หาตัวก็ใส่อะไรก็ได้ห้าจุดนะ
เออถ้างั้นเอาเอาตัวแรกแล้วกันโอเคสุดละ
ไอบอกแล้วอันแรกก็สวยทำไมไม่เอาอันอันแรกเลย อันแรกก็สวย
อ่ะมันก็ต้องมีเลือกหลายตัวไหมล่ะ ใช่ไหมมีเลือกหลายตัวจะได้แบบเออ
เฮ้ย
สรุปสรุปเอาอันนี้เนอะ
เมื่อก่อนจะเป็นเป็นกินอะไรก็ได้อะไรก็ได้อะไรก็ได้ตอนนี้จะใส่ชุดอะไรอะไรก็ได้อะไรก็ได้อะไรก็ได้
สรุปเอาตัวนี้เนอะโอเคแล้วเนอะ
เออโอเคอยู่
เออก็เลือกแต่แรกตัวแรกก็บอกแล้ว
ตัวละไอ้บอกแล้วอันแรกก็สวย อยู่ครับเก่งกิงใจกางเกงจีน
แล้วจะให้เปลี่ยนทำไมแล้วจะให้เปลี่ยนทำไม
ไอ้ไม่ได้บอกเปลี่ยนคุณเปลี่ยนเปลี่ยนเอง
เอาจะเปลี่ยนเหรอ
เออ
ก็บอกมีห้าตัวไม่พูดเออตัวตัวเดียวตัวแรกแต่แรกเออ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 
เออใส่อันนี้เลย
โอเคโอเคไปตัวนี้ก็ได้ตัวนี้แล้วกันที่เหลือเก็บ
เบื่อมาก
อะไร